เฮ้ยได้กูมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่ะ
เออมาก็ดีแล้วจะได้ถามพอดีเลยเป็นไร
เนี่ยกูก็ว่าเอ๊ะทำไมชีวิตกูเนี่ยนะวุ่นวายเยินเยอะจังเลยช่วงเนี้ยกูไปวัดพระท่านทักมาว่าช่วงเนี้ยนะให้กูนะทำบุญรัวๆเลยเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามล้างกู
หุยตามล้างไงเหรอนี่ไปทำอะไรสกปรกมาหรือเปล่า
สกปรกพ่อมึงสิสกปรกพ่อมึงสิ
อ้าวแล้วทีนี้จะทำยังไงเนี่ย
โอ้ยท่านก็บอกว่าให้แผ่เมตตารัวๆรัวๆเลยโอ้ยไม่งั้นนะเจ้ากรรมนายเวรจะมาตามเอากู
หุยอย่างนี้ก็ดีแล้วดิเจ๊จะได้ไม่ต้องขึ้นคานจะได้มีคนเอาเจ๊สักที
เอ๊ะอีนี่ปากเสีย
โอ้ดูทรงแล้วอ่ะเจน่าจะไปจองร้านจองผ่านเขามากกว่านะ
ไอ้ไว้นี่มึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ยสรุปปากนี่พอกันเลยนะสองผัวเมียมึงเนี่ย กูว่านะเจ้ากรรมนายเวรกูเบอร์แรกเนี่ยต้องไม่ใช่คนหรอก
แล้วเป็นไรอ่ะหมาเหรอ
โอ้ยเฮียกูว่าแล้วมันยอดเงินในบัญชีกูเนี่ยแหละเหลือแต่ยอดต้นไม่เหลือให้กูเลยเหลือแต่ยอดต้นไม่เหลือให้กูเลยสั้นกว่ารหัส เอ ที เอ็ม ก็ยอดเงินในบัญชีกูเนี่ยแหละงงมาก
มัธยมสูงรายได้ต่ำไม่ต้องงงที่มันเหลือแค่เนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้กูก็ไม่ได้ช็อปออนไลน์เลยนะมึง
อ่ะแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยกูว่านะเป็นเพื่อนกูเนี่ยแหละแต่ละตัวนะขี้ยืมชิบหายเนี่ยตอนมายืมนะฮูแทบจะกราบตีนกูเลยตีดราม่าชักแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาขอแต่พอถึงกำหนดนะแม่งก็บอกไม่มีแล้วมึงให้กูทำยังไงอิบผีอิบผี
นั่นไงกูบอกมึงแล้วมึงให้มันยืมได้ยังไงเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อน ไม่ดีไม่สั่งสอนไม่มีเงินให้ลูกใช้หรอถึงต้องไปยืมเงินเพื่อนขนาดเนี้ยยืมไม่พอแล้วต้องให้ใช้ด้วยไม่ใช่ว่ายืมเอาไปแล้วแม่งมาทำอย่างเงี้ยแม่งไอ้ไม่เป็นกูนะแม่งก็ไม่ไม่เสียแม่งแล้วไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย มาก
โหนี่บีเคยโดนยืมเงินเป็นล้านเลยเหรอถึงได้จริงจังขนาดเนี้ย
เจ้าอีกชุดปะล่ะ
เออจะทำยังไงดีวะนี่ก็เป็นแสนแล้วนะมึงที่หลังนะกูจะไม่ให้ยืมแล้วสงสัยกูเป็นหนี้มาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ย
โอ๊ยฟังแล้วขึ้นขึ้นเลยกูที่หลังก็อย่าให้เห็นนะว่าไปให้ใครยืมอีกอะ
แล้วกูคิดว่านะเจ้ากรรมนายเวรกูเนี่ยต้องมาอีกในรูปแบบหนึ่งมึงรู้ไหมว่ากูหมดตังค์ไปเท่าไหร่แล้วเสียไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าติ่งมันออกอัลบั้มทีกูก็ซื้อออกปกใหม่ทีปกไม่เหมือนกันกูก็ซื้อแม่งผลิตตุ๊กตามามันมีเจ็ดคนกูก็ซื้อเจ็ดตัว
มึงเป็นติ่งสโนไวท์เหรอมึงเป็นติ่งสโนไวท์เหรอ
สโนไวท์พ่อมึงดิ ก็อดเซเว่นมาจัด meet and greet กูซื้อบัตรอีกแม่ง meet ไปไม่นานอิสัตว์อิสัตว์แม่งออกสินค้า limited แล้วมึงคิดดูว่ากูเนี่ยจะเอาอะไรแดก
ผมได้ฟังขนาดเนี้ยแล้วยอมจ่ายไหม
ยอมแต่กูพอแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกับทุกสิ่งเนี่ยกูอยากไปบวช
ไม่ต้องบวชพระท่านก็ช่วยไม่ได้กรรมไม่ใช่กรรมที่ไหนกรรมมึงนี่แหละทำตัวเองแต่ดีนะของเจ๊อะเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบนี้กูเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของไขมันแล้วก็พุงเริ่มห้อยแล้วเนี่ยเย็นเนี้ยต้องกลับไปวิ่งชดใช้กรรมอะแม่งแดกเยอะไปหน่อย
บีเย็นนี้มึงไปวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งไอ้ที่กินหมูกระทะมาจะได้รู้สึกผิดน้อยลง
อุ้ยพูดถึงเรื่องออกกำลังกายกูง่วงเลยอ่ะอุ้ยเหนื่อยอีกแล้วดิครั้งที่แล้วอ่ะวิ่งก็เหงื่อแตกพักๆเป็นหมาปักแดดเดียวเลยอ่ะบีไม่เอาอ่ะ
อ่ะ อ้าวถ้าอยากสดชื่นอ่ะตอนวิ่งก็เอา เอ็ม Sport โฉมใหม่ไปลองกินซะรู้ป่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกเอ็มเกลือแร่สูตรใหม่สดชื่นกว่าเดิมอีกนะ
หูยชอบกินอ่ะเอ็มเกลือแร่
อ่าแน่นอนเสียเหงื่อไม่เท่าไหร่แต่อย่าเสียใจก็พอ
กูไม่ไปวิ่งนะแต่กูจะขอกินหน่อยนะเอ็มเกลือแร่เนี่ยช่วงเนี้ยชีวิตกูเหนื่อยเหลือเกิน
เออกินไปเถอะจะได้มีแรงทวงหนี้